สวัสดีครับพี่น้องครับผมอยู่กับช่องฟิล์ม พิพัฒน์พล ลำเพลิน Official ดารามาแล้วครับพี่น้อง ดารามาแล้วเราต้องยกกล้องถ่ายแล้วครับ <laughs> เป็นอัตโนมัติเลย
โชคดีของเราอีกแล้ว
หัวอุ๋งอิ๋งอีกแล้วพี่น้อง ใส่หลายอยู่ใส่หลายให้ผู้หน่อยอยู่หาก็บ่เห็น
ไอ้แม่พระเอกฟิล์มนางเอกกูไกล
นี่เด้ใช่อยู่เลย
ภาพนิ่มสั่งรายได้แต่บ่ได้เขาจะเกลือ
<laughs> คือว่านั่นน่ะพอ
เห็นว่าได้เท่าละ4,000
อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
ได้เดี๋ยวละ4,000 5,000เดียว
จำพอตัวจะมาอยู่ตรงเรา
สวัสดีครับพี่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้โทรศัพท์ข้าเจ้าเนาะ
ครับทุกคน อีหลาเข้ามาแล้ว
เออนี่ก็อุ้ย นี่ก็คนดังเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวสิเรากันเลย
ที่ไหน
ฟัด
ยิ้มหวานแท้
ฟัด
เอาไปเอาคนเจ้าของทำแบบพุทธะ สีผ้าอยู่
เอา ฝากติดตามครับโมกแล้วก็แชร์ในเด้อครับพี่น้องครับ ผมก็พากับซื้อนั่งกิน
ก็เลยมาเผาอู่พอดี
อย่างว่าพออุ้งอิงพอดี
โอ้ยคนสวย ไทยแม่ไทยน้ำจังปาก
แม่เซลฟี่น้ำจังหวัด
จะเอาแม่เสือจังสีนะลูก
เออเอาแม่จากเซลฟี่
แม่เบิ้งประจำ
<laughs>
น้ำพ่อมันจาก
พ่อ บอกผมซื้อไม่พอน้ำเลยนี่
นี่อย่าง
ขนมเนี่ยอ้วนน้ำกันตัว
แม่อ้วน
อ้วนน้ำกันตัว
เอาเดี๋ยวพ่อไปกินที่นู่นถือไปนู่น
โอเคครับโอเค
กินกับของหวาน
ขาใหญ่ขาอ่ะ
โอ้ย <laughs> พี่น้อง คนมุ่งเลย ไทยมุ่งเลยไหม จนเกิดไทยมุ่งไหม เออ ปื๊ดพี่น้อง มาแต่คนหูเนาะว่าอุ๋งอิ๋งมาเนาะ มาแต่คนหูว่าอันนี้มา หุ่มบึบเลย บารมีเพียนเลย ปื๊ด กล่องไหม แต่กล่องก็เศร้าโตเลยไหม
แม่ถอยออกมาพี่ดิห่อ
มาพี่มาพี่มาฟังพี่เฮาเจมาฟังพี่ดีกว่า มาฟังพี่ดีกว่ามา เออ ไปอยู่ข้างบน สวัสดีครับ สวรรค์เพิ่นเนาะ
เนี่ยผู้ใดถ่ายรูปส่งกัน
สวรรค์ FC เพิ่น
ส่งกล้องให้พี่หมอนได้แม่ผู้ใดถ่ายรูปส่งกล้องให้พี่หมอนแล้วก็ต่อเข้ามา มันจะได้ถ่ายทุกคน ส่งกล้องให้พี่หมอน แม่เอากล้องให้พี่หมอนเลย
โอ้ยขี้หมูกอะไรพวกขี้หมู
เต็มกำมือแล้วเนาะข้าวเดียวบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
แม่น
พู้นล่ะ
<laughs> เออ
แม่เอากล้องให้พี่หมอน
โอ้ยสะอ่อนคือจั่งยายฉันเลย
ฟัง เขาเจ้าเขาเจ้าฮักเนาะเขาเจ้าฮักเขาเจ้าก็ฮัก
จั่งซี้ล่ะ แม่น
เขาเจ้าฮักนางอีหลีเด้อ FC บางคนก็ฮัก
ไอ้บอยทักมาว่าอยู่ไสว่าซั้น
นะ
อ้ายเอ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้อยถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวฟ้าวโทรมาเด้อ พี่บอยรอกินข้าวว่าซั้น
โอ้ยอดสวาเนี่ยโอ้ย
บอยรอกินข้าวว่าซั้น
โอ้ยอดสวาเนี่ยโอ้ย
แม่รอก่อนนะคะ
เจ๊กุ้งก็เฮ็ดดีแท้
น้องรับแต่เทียละคนเด้อ
อดสวาเนี่ยต่อ
มีผู้เดียวจ้ารับแต่เทียละคนจ้า
ใส่เสื้อเบอร์13พร้อมเลย
โอ้ยบักอันนี้น้าบอกเป็นไร
ออกอีกมาจากงวดนี่เนี่ยจะซุ่มที่แหละขั้นเบาน่ะ <laughs> วันนี้
วันนี้วันหยัง
อันนี้20
บ่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันหยัง
วันอังคารเอ้ยวันจันทร์เหรอแม่
อุ๊ยมื้อนี้มี
โอ้ย
นั่นเด้
ศิลปินแรปเปอร์เขาก็มาเลย
ที่ได้อีก
<laughs> แรปเปอร์
จันทร์พุธศุกร์เลยเว้ย
โอ้
มันจะแบบ
เนาะ เดี๋ยวบอกยังมัน เนี่ย โอ้ย อันผมมักซื้อเลข
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขันยอมมาตั้งเกิดไม่ดีได้นี่เนาะ ยังล่ะ <laughs>
โอ้ย บ่ทันได้หัวอยู่ค่ะแม่
ตัวไม่ได้ครับ ครับมาพระเอกครับ เออ ฮะ เอา <laughs>
แม่มาพอดี
ขาวขาวจัวเลย อุ้ยหนานวลมาสั่น <laughs>
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไม่ออกทางนี้เลยนะคะ
เนี่ย ใช่แล้วก็ขึ้นเช็คเศร้าอีกเนาะ
แม่น้องเช็คเศร้าอีกต้องรีบทุกๆอย่าง
แล้วก็เช็คเศร้าอีก แมน นั่งก็ต้องแบบ บางทีเราก็ต้อง จัดการเวลาแบบ
ต้องจัดการเวลาต้องจัดการระบบแบบว่าแบบสับ
ต้อง แมนแมน นี่เลยเพิ่งมาเห็นนางอีหลีกับแบบอันนี้ โมว่านั่งบุญอีหลีเลย
แม่น
<laughs>
แม่ต่อแถวกันมาเลยนะจ้า เดินเดินต่อมาเลยลูกเดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลย ถ้าไม่เดินมาเดี๋ยว
ตั้งหัวเจพวกนี้18
เขาสิเข้าไปย่ำใดฟิล์ม
นาทีแล้ว ขอ8 นาทีวันนี้
มาก ไป คนลงนะคะ
ไรเลย
ขอบคุณสำหรับแสงสว่าง ไปเฮาไอ้บอยร
บอก
ย่างไปข้างในก่อนเพราะเฮาต้องพร้อมรับพระเจ้าพ่อแม่จ้ะ
ฝาก โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับเนาะครับฝากติดตามคลิปหน้าครับ8 นาทีแล้วเนี่ย ครับผมติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ